ดีท่า คลิปนี้เราจะมา เล่นคอมโบที่เราเคยเล่นไปเหมือนแต่ก่อนนะ เราจะตั้งไปประมาณนี้นะ จะเป็นคอมโบเป่าปลิวนะ จากที่ลองมาหลายๆคลิปแล้วว่าคอมโบนี้น่าจะโอเคกับ สำหรับอาทิตย์นี้แล้วล่ะเราว่านะ เราต้องพยายามตั้งปืนไว้ให้ได้เร็วที่สุดนะ ซอมบี้มาเป่า ไอ้ซอมบี้มาเยอะจังเลย เป่าแทบไม่ทัน พยายามเป่าตลอดนะ ห้ามหยุดเป่านะ ไม่ออกอ่ะ ไม่จะมาเยอะอย่างนี้ไม่ได้นะเธอ เป่า ถ้าเลนไหนทิ้งได้ก็คือทิ้งเลยนะ อย่างข้างบนอย่างเงี้ย ถ้าเราโดนอย่างเงี้ย คือปล่อยเลยนะ ปล่อยได้คือปล่อย เราไม่ควรยื้อมันไว้นะ เอา เอา เฮ้ย กดไม่ได้ เอา โอเค คอมโบนี้ได้ประมาณ2ล้านนะ แต่ที่เกมก่อนหน้านั้นที่เล่นได้ประมาณ4ล้าน อันนี้เกมนี้น่าจะได้น้อยๆอยู่ ก็ พยายามดูแล้วกันนะ โอเคนะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะ เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย